ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่สองของที่นี่ K-Station นะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตามเนื้อหาข่าวสารที่น่าสนใจ เช่นเคยค่ะ นิตยสารไม่ลองไม่รู้ค่ะ ฉบับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็มีข่าวมีข้อมูลสาระที่น่าสนใจ
ใช่แล้วค่ะ เป็นนิตยสารที่ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ฉบับเดือนสิงหาคมนี้ก็มีทั้งการเพิ่มผลผลิตข้าวนาปีนะคะ เทคนิคการปลูกผักหวาน รวมไปถึงเกร็ดความรู้ด้านการเกษตรเนี่ย
ค่ะ
มานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ ง่ายๆเลยเพียงคุณผู้ชมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า หก หก สาม แปด นะคะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ติดต่อคุณทิพวรรณเอี่ยมบรรณพงศ์นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็รับนิตยสารไม่ลองไม่รู้ไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จากการแจกนิตยสารไม่ลองไม่รู้นะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีการแจกบัตรฟรีคอนเสิร์ตนะคะ ง่ายๆเลย สอง ใบนะคะ มาแจกท่านผู้ชมนะคะ
อ่ะมีใบนี้ด้วย
ค่ะ ซึ่งบัตรฟรีคอนเสิร์ตนี้นะคะ ก็จะจัดขึ้นวันพุธที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ชื่องานนะคะ ทิพยธาราจากฟ้าสู่ดิน ซึ่งงานในวันพุธที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ ก็มีศิลปินที่ชื่อดังหลายคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออสคีรีบูนนะคะ หรือว่าชมพูฟุตตี้ ง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถโทรมาขอรับบัตรได้นะคะ ที่เบอร์อะไรคะ
ใช่ค่ะ ก็ติดต่อมาที่ K-Station นะคะ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้รับบัตรชมละครชมเอ้ยคอนเสิร์ตนะคะไปสองใบเลยค่ะ
ค่ะฟรีคอนเสิร์ตค่ะ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มต้นกันในช่วงนี้นะคะ ที่ปลัดกระทรวงคมนาคมนะคะ เปิดเผยเรื่องโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสีเขียว ช่วงหมอชิดสะพานใหม่ ระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร วงเงินงบประมาณ สามจุดหกห้า หมื่นล้านบาทค่ะ นายศิลปชัยจารุเกษมรัตนะปลัดกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า สัปดาห์หน้าจะเสนอโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสีเขียว ช่วงหมอชิดสะพานใหม่ ระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร วงเงินงบประมาณ สามจุดหกห้า หมื่นล้านบาท ให้คณะกรรมการพิจารณาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมพิจารณาอีกครั้ง หลังจากที่ได้มีการปรับแบบก่อสร้างสถานีบริเวณวงเวียนหลักสี่ โดยจะนำเสนอทั้งแบบก่อสร้างเดิมและแบบก่อสร้างใหม่หากไม่มีปัญหาจะเสนอครม.และสามารถเปิดประกวดราคาได้ปลายปีนี้ โดยโครงการนี้นะคะล่าช้ากว่าแผนมาแล้ว สอง ปี แต่ตอนนี้ได้แก้ไขแบบก่อสร้างบริเวณวงเวียนหลักสี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยแบบก่อสร้างใหม่จะเสร็จหมดแล้วนะคะ หากช่วงหมอชิดสะพานใหม่ที่ผ่านมาการพิจารณาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมก็จะนำเข้าครม.และประกวดราคาได้ทันที การเชื่อมโยงกับรถไฟฟ้าสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีที่บริเวณวงเวียนหลักสี่ด้วย จึงมั่นใจว่าดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปได้ นายศิลปชัยกล่าวว่ากระทรวงคมนาคมยังได้พิจารณาให้มีการก่อสร้างส่วนต่อขยายช่วงสะพานใหม่คูคตระยะทาง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท พร้อมกับช่วงหมอชิดสะพานใหม่จากเดิมที่โครงการดังกล่าวจะต้องก่อสร้างในช่วงหลังคือประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขณะเดียวกันนะคะการก่อสร้างไปพร้อมกันยังจะส่งผลดีต่อช่วงหมอชิดสะพานใหม่เนื่องจากศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าจะอยู่ในช่วงสะพานใหม่คูคต หากไม่มีกะหากไม่มีศูนย์บำรุงนะคะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการเดินรถได้ ด้านนายจุลาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.กล่าวว่าขณะนี้รถไฟฟ้าสีเขียวช่วงสะพานใหม่คูคตผ่านกระบวนการต่างๆแล้ว
ค่ะการขยายเส้นทางของรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยก็จะสามารถมาช่วยการลดจำนวนรถที่ติดในท้องถนนในกรุงเทพมหานคร่ได้
ใช ช่วยลดการจราจรที่ติดขัดนะคะ
ค่ะอาจจะติดขัดในช่วงที่กำลังก่อสร้างบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ลุ้นยอดส่งออกในช่วง ห้าถึงหก เดือนที่เหลือในปีในปีนี้นะคะว่าจะช่วยดันยอดปีนี้โตขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากครึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะยอดติดลบอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะทางนี้ก็ยอมรับปัจจัยเศรษฐกิจโลกค่ะว่าไม่สามารถควบคุมได้ซึ่งอาจจะทำให้ตัวเลขลดลงได้บ้างค่ะ นายภูมิสารผลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์แสดงความเห็นต่อภาพรวมการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าภาครัฐจะร่วมมือกับเอกชนในการช่วยการผลักดันการส่งออกทุกกลุ่มสินค้าใน ห้าถึงหก เดือนที่เหลือเพื่อทำให้การส่งออกมีอัตราการขยายตัวได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบห้า ตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้คาดการไว้ แม้ว่าขณะนี้จะยังมีหลายปัจจัยจากต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่มประเทศในยุโรปหรือยูโรโซนที่ปัญหาวิกฤตทางการเงินประกอบกับความผันผวนราคาน้ำมันและอัตราการแลกเปลี่ยนซึ่งเป็นปัจจัยซึ่งปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ไทยไม่สามารถควบคุมได้ โดยจะใช้กลยุทธ์ปรับตัวด้วยการเร่งเจาะตลาดใหม่และรักษาตลาดเก่า ซึ่งตลาดเก่าที่ประสบปัญหาก็ไม่ได้ทิ้ง ในขณะที่ตลาดใหม่ก็พยายามเร่งผลักดันการส่งออกให้ตัวเลขการขยายตัวเพิ่มขึ้น แม้ว่าตลาดจีนและอินเดียจะมีการชะลอตัวลงได้บ้าง โดยจีนมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะขยายตัวที่ร้อยละเก้าเหลือร้อยละเจ็ดถึงแปด ก็ยังเป็นตัวเลขการขยายตัวที่ดีอยู่ ดังนั้นจึงเป็นตลาดที่ไทยน่าจะขยายตัวการส่งออกได้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังกล่าวอีกว่า ขณะนี้กระทรวงพาณิชย์อยู่ระหว่างการติดตามตัวเลขการส่งออกของเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จะมีการแถลงตัวเลขในช่วงช่วงปลายเดือนสิงหาคม ว่าจะมีอัตราการขยายตัวได้มากน้อยเพียงใด โดยที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็มีการติดตามดูแลตัวเลขการส่งออก รวมถึงความเคลื่อนไหวของภาพรวมการส่งทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์การส่งเสริมการส่งออก และมีการทบทวนแก้ไขกันทุกสัปดาห์ โดยขณะนี้กระทรวงพาณิชย์คงไม่คงไม่อาจคาดการณ์ว่าตัวเลขการส่งออกที่หลายสำนักคาดการณ์จะมีอัตราการเติบโตเพียงร้อยละ เจ็ดถึงแปด แต่กระทรวงพาณิชย์ยังคงคาดการณ์ว่าตัวเลขการส่งออกจะยังถึงร้อยละสิบห้า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังกล่าวต่ออีกนะคะว่าเมื่อปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้อาจทำให้ตัวเลขการส่งออกของไทยลดลงได้บ้าง แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี กระทรวงพาณิชย์และเอกชนร่วมมือกันแก้ร่วมมือกันเพื่อให้การส่งออกของไทยขยายตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายตั้งใจจะดำเนินการต่อไปค่ะ
ค่ะยอดการส่งออกในปัจจุบันนะคะก็ขึ้นอยู่ในหลายปัจจัยด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันนะคะหรือว่าปัญหาวิกฤตการเงินก็ทุกฝ่ายก็ต้องช่วยกันนะคะแล้วก็มีการปรับตัวให้ทุกฝ่ายเนี่ยตั้งใจดำเนินการต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะเรามาต่อกันที่สพทนะคะเตรียมตัวเปิดอาเซียนทั่วประเทศพร้อมมุ่งเน้นการสอนภาษาอังกฤษเป็นหลักควบคู่กับภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นและก็ภาษาเกาหลีนะคะเชื่อหากทำได้จริงเด็กไทยจะมีศักยภาพพร้อมรับประชาคมอาเซียนค่ะ นางเบญจลักษณ์น้ำฟ้ารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพท.ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมของสพท.ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าภายในที่ประชุมนายสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เน้นย้ำเรื่องการเตรียมความพร้อมการพัฒนาศักยภาพด้านภาษาและการพัฒนาหลักสูตรเป็นหลักซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้มีการมอบหมายให้สพท.เข้ามาดูแลในส่วนต่างๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะภาษา ภาษาทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาอาเซียนบวกสาม สอง การพัฒนาหลักสูตรในเรื่องภาษาอังกฤษให้เน้นไปที่โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่สอนถึงระดับชั้นม สาม เนื่องจากจบแล้วมี สาม แนวทางให้นักเรียนได้เลือกกัน คือ สองจุดหนึ่ง เพื่อเรียนต่อในระดับชั้นม.ปลาย สองจุดสอง เพื่อเรียนต่อในสายอาชีวะ และ สองจุดสาม เพื่อก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงาน นอกจากนี้นะคะ สพท.ยังเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กนักเรียนที่เข้าสู่ตลาดแรงงาน ด้วยการเปิดศูนย์อาเซียนทั่วประเทศ สำหรับศูนย์อาเซียนนั้นนะคะ จะใช้วิธีการคัดเลือกโรงเรียนที่มีความพร้อมและศักยภาพมาเปิดเป็นศูนย์อาเซียน เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆ ซึ่งนอกจากการสอนภาษาอังกฤษแล้ว ขณะเดียวกันเรายังจะมุ่งเน้นไปที่ภาษาอาเซียนบวกสาม ซึ่งก็คือภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาเกาหลีด้วย และเชื่อว่าเด็กนักเรียนที่ผ่านหลักสูตรนี้ จะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษค่อนข้างแข็งแรง พอที่จะเรียนต่อหรือเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ และจากการสำรวจทั่วประเทศก็พบว่า ปัจจุบันไทยมีศูนย์ภาษาจีนถึง สี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ ศูนย์ภาษาญี่ปุ่น ยี่สิบเจ็ด แห่ง และศูนย์ภาษาเกาหลี หก แห่ง อย่างไรก็ตามนะคะ สพท.จะเสนอรายละเอียดเรื่องการจัดตั้งศูนย์อาเซียน ตั้งอยู่ในโรงเรียนต่อนายสุชาติในที่ประชุม องค์กรหลักอีกครั้ง เพื่อหาข้อสรุปก่อนจะนำไปเสนอนายกรัฐมนตรีต่อไปค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีนะคะที่ทางรัฐบาลช่วยส่งเสริมเยาวชนนะคะที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไป
ใช
ซึ่ง่ก็จะเป็นการดีที่เตรียมความพร้อมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เราจะเปิดการค้าเสรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะในช่วงต้นรายการนะคะเราก็ได้พูดคุยถึงสภาพภูมิอากาศค่ะซึ่งมีพายุเข้ามาในช่วงนี้นะคะโดยทางกรมอุตุนะคะก็ได้ออกมาประกาศเตือนภัยพายุไคตักค่ะโดยทางภาคเหนือตอนบนและอีสานนะคะจะมีฝนตกหนักซึ่งทางกทมและปริมณฑลก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
อืม
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยพายุโซนร้อนไคตักมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรทางทิศตะวันออกของเกาะไหหลำประเทศจีนมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกค่อน ในทางเหนือนะคะด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเหนือของเกาะไหหลำประเทศจีน <coughs> ในวันในวันนี้นะคะซึ่งจะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า สิงหาบริเวณทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง สำหรับในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ด้านรับลมมรสุมทางด้านตะวันตกของประเทศไทย และลมภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะมีกำลังแรงขึ้น ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือไว้ด้วย ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายและค่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะฝนก็ตกแทบทุกวันเลยยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ จะเดินทางไปไหนก็พกร่มหรือว่าตรวจสภาพอากาศให้ดีก่อน จะดีที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะเราจากกันไปในวันนี้นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะเครื่องเครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ แล้วก็ธนาคารธกสสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้งสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ